สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ Good Sharing อยู่กับปอมชาริดาพรหมโยธีค่ะสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะจะเป็นหัวข้อที่คุณผู้ชมเนี่ยนำเสนอเข้ามาในความคิดเห็นนะคะแล้วก็อยากจะให้ปอมช่วยมาต่อยอดเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะนั่นก็คือเรื่องของค่าเงินบาทไทยค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยกลายเป็นหัวข้อเกาะกระแสมากๆคือมันมีสัญญาณว่า เงินบาทไทยเนี่ยเริ่มเป็นเป้าหมายของเงินทุนต่างประเทศมากขึ้นก็เกิดคำถามว่าเอ๊ะเงินบาทไทยเนี่ยสามารถก้าวขึ้นมาเป็นสกุลเงินหลบภัยหรือว่า Safe Haven ใหม่ได้หรือไม่ซึ่งจริงๆปอมก็ได้มีการค้นคว้ามาบ้างแล้วนะคะเพราะว่าปอมเห็นเนี่ยเรื่องนี้ มีการพูดถึงจริงๆจังๆก็ประมาณปี สองพันสิบเก้า ก็คือช่วงของโควิด สิบเก้า ค่ะเริ่มจากการที่มีวิทยานิพนธ์ทั้งจากธรรมศาสตร์ทั้งจุฬานะคะแล้วก็หลังจากนั้นค่ะสื่อต่างๆในประเทศไทยเนี่ยก็มีการพูดถึงเป็นระยะระยะจนกระทั่งปีนี้เนี่ยค่ะล่าสุดเลยมีการพูดถึงมากในสื่อไทยแต่ปอมไปค้นในสื่อต่างประเทศอะค่ะเอาจริงๆแทบจะไม่เห็นเลยนะคะนอกจากว่าจะเป็นบทความซึ่งเดี๋ยวปอมจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่ามีใครพูดถึงยังไงกันบ้างนะคะแต่ยังไงตอนนี้ปอมก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ช่วยคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ให้ปอมต่อยอดเรื่องนี้ได้นะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปหาที่มาของเรื่องค่ะเรามาพูดถึงความหมายของ Safe Haven มาเจาะที่คำศัพท์ก่อนค่ะคุณผู้ชมคะ Haven แปลว่าที่ที่ปลอดภัยเฉยๆไม่ได้แปลว่าเป็นที่ที่ปลอดภัยและมีความสุขนะคะแต่ว่าแปลว่าเป็นที่ที่ปลอดภัยเฉยๆ H A V E N หลายๆท่านอาจจะสับสนกับคำว่า heaven heaven แปลว่าสวรรค์ค่ะ H E A V E N เพราะฉะนั้นสะกดต่างกันนะคะคำนี้คือ heaven อีกคำคือ heaven เพราะฉะนั้นคำศัพท์ก็คือ safe haven สกุลเงินหรือว่าสินทรัพย์ปลอดภัยที่เรียกว่า safe haven นั้นนะคะหมายถึงสกุลเงินที่นักลงทุนเนี่ยหันไปถือครองเพื่อรักษามูลค่าในช่วงที่เศรษฐกิจโลกอะค่ะเกิดความไม่แน่นอนหรือว่าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นมาสินทรัพย์เหล่านี้ค่ะมันจะต้องมีคุณสมบัติสำคัญนะคะก็คือประเด็นแรกเสถียรภาพทางเศรษฐกิจและการเงินข้อที่สองค่ะสภาพคล่องสูงพร้อมสำหรับการซื้อขายทันทีและข้อที่สามค่ะมูลค่าไม่แกว่งตัวรุนแรงแม้ในช่วงตลาดผันผวนค่ะสกุลเงินที่ได้รับการยอมรับในฐานะ Safe Haven มานานนะคะก็จะมีทั้ง ยู เอส ดี คือดอลลาร์สหรัฐ เจ พี วาย ก็คือเยนญี่ปุ่นแล้วก็ยังมีฟรังก์สวิสก็คือ ซี เอช เอฟ และทองคำค่ะทีนี้มาดูกันนะคะว่าเพราะอะไรอย่าง ยู เอส ดี ค่ะสภาพคล่องสูงสุดฐานะเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดค่ะ เจ พี วาย ของญี่ปุ่นค่ะ Japanese Yen คุณสมบัติเด่นก็คือดอกเบี้ยต่ำนักลงทุนถือครองระยะยาว ซี เอช เอฟ ของสวิตเซอร์แลนด์นะคะฟรังก์สวิสเสถียรภาพทางการเมืองและการเงินและทองคำค่ะพูดง่ายๆว่าสินทรัพย์ปลอดภัยในทุกยุคทุกสมัยกันเลยทีเดียวค่ะ กระแสที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ ปอม คาดการว่าน่าจะมาจากบทความของคุณวิกเตอร์เฮลบนเว็บไซต์ที่ชื่อว่า a invest dot com นะคะ ในบทความที่ชื่อว่า Thai Baht Stability Amid Regional Volatility A Safe Haven in Southeast Asia ซึ่งเขียนโดยคุณวิกเตอร์เฮลนะคะ นักวิเคราะห์จากเว็บไซต์ a invest dot com ลงเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมปีนี้ล่ะค่ะ โดยกล่าวว่าเงินบาทนั้นมีเสถียรภาพในช่วงภูมิภาคที่เกิดความผันผวน จึงใช้นิยามว่า Safe Haven ในบทความ ซึ่งในบทความค่ะมีใจความสำคัญก็คือว่ามูลค่าการซื้อขายของเงินบาทเนี่ยเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ ปรับตัวแข็งค่าขึ้น สามจุดเก้าสี่ จนถึง ห้าจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อันนี้คือนับถึงเดือนพฤษภาคมปีนี้นะคะ เนื่องจากว่าพื้นฐานเศรษฐกิจไทยที่แข็งแกร่ง และก็การบริหารจัดการมหภาคอย่างรอบคอบค่ะ ปัจจัยสนับสนุนนะคะ อันนี้ปอมสรุปจากบทความนะคะ ปัจจัยสนับสนุนก็คือการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวหลังโควิด สิบเก้า นำเงินตราจากนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าสู่ระบบกว่า สองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐในปีที่แล้วก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากนี้ขาดดุลบัญชีเดินสะพัดก็เกินดุลจากการส่งออกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ ชิ้นส่วนยานยนต์แล้วก็สินค้าเกษตร ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเป็น สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีที่แล้ว เพื่อดึงดูดเงินทุนต่างชาติแล้วก็จำกัดการไหลออกค่ะ เขายังมีกลยุทธ์การลงทุนที่แนะนำด้วยนะคะ โดยในแง่ของ carry trade ค่ะ ก็คือกู้เงินดอลลาร์สหรัฐ yield ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปลงทุนในพันธบัตรไทยคือ yield ที่ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ และอีกกลยุทธ์ค่ะ hedge equity ก็คือลงทุนในหุ้นไทยก็คือ Set Index เนี่ยค่ะ พร้อมป้องกันความเสี่ยงจากความผันผวนของดอลลาร์ด้วย forward หรือว่า option แล้วก็ยังมีการลงทุนใน currency อี ที เอฟ ค่ะ คือเขาบอกว่าให้พิจารณากองทุนติดตามสกุลเงินเอเชียเกิดใหม่อย่างเช่น ดี บี วี อี ที เอฟ เพื่อที่จะรับประโยชน์จากความเสถียรของเงินบาทค่ะ เขายังพูดถึงความเสี่ยงที่ต้องจับตาด้วยนะคะ โดยบอกว่ามีมาตรการกีดกันทางการค้าของสหรัฐอาจจะกระทบการส่งออกสินค้าไทย ความผันผวนจากภาวะถดถอยโลก ถ้าเกิดความต้องการจากการท่องเที่ยวแล้วก็ส่งออกลดลงค่ะ อันนั้นคือบทความแรกที่ปอมไปเจอมา บทความที่สองที่เจอมานะคะ ก็จะเป็นของ invest asian dot com ค่ะ ซึ่งบทความนี้นะคะ ใช้ชื่อว่า Safest Currencies in the World Hold these in a crisis คือเขาได้พูดถึงเงินหลากหลายสกุลในเอเชียนะคะ โดยหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเงินบาทค่ะ โดยบอกว่าเงินบาทเนี่ยเป็นหนึ่งในเงินที่ปลอดภัย โดยได้เขียนสรุปภาพรวมเงินบาทแล้วก็เศรษฐกิจไทยนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ บอกว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ชนชั้นกลางขยายตัว ทำให้ประเทศนั้นน่าดึงดูดสำหรับการลงทุนค่ะ เงินบาทได้รับความนิยมสูงจากนักลงทุนทั่วภูมิภาค โดยบางรายนะคะมองว่าเป็นทางเลือกแทนดอลลาร์สิงคโปร์ค่ะ ความผันผวนก็ต่ำกว่าสกุลเงินหลักค่ะ อย่างเช่นเยนของญี่ปุ่น และมีแนวโน้มที่จะแข็งค่าในช่วง ห้า ปีนี้ด้วยค่ะ แม้ว่าจะมีการอ่อนค่าลงไปประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐในรอบ สิบ ปี แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในกรอบความผันผวนที่ยอมรับได้ค่ะ โดยบอกว่าเงินบาทเนี่ยทำผลงานได้ดีในช่วงปีที่ไม่ปกติก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเทียบกับหลายสกุลเงินทั่วโลกค่ะ ส่วนข้อจำกัดค่ะเขาบอกว่ามาจากโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่กำลังพัฒนา ซึ่งก็อาจจะทำให้ราคาสินทรัพย์นั้นสะท้อนความคาดหวังมากกว่าความเป็นจริงค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ บทวิจัยฉบับนี้เนี่ยบอกว่าเงินบาทถือว่ามีศักยภาพเกินตัว แล้วก็เป็นหนึ่งในสกุลเงินที่ปลอดภัยที่สุดในเอเชียค่ะ ยังมีอีกหนึ่งสถาบันนะคะที่มีการพูดถึงค่าเงินบาทด้วยนะคะ นั่นก็คือ McKinsey ค่ะ McKinsey ได้เขียนในบทความที่ชื่อว่า Southeast Asia Quarterly Economic Review Softening Sinks In ค่ะ คือ McKinsey เนี่ยได้วิเคราะห์ค่าเงินมาบอกว่าค่าเงินบาทเนี่ยแสดงถึงความแข็งแกร่งในไตรมาสแรกของปีนี้ โดยเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบใกล้ระดับ สามสิบสาม บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ความไม่แน่นอนเกี่ยวกับนโยบายการค้าของสหรัฐเนี่ยก็ส่งผลให้ดอลลาร์เนี่ยสูญเสียความน่าสนใจในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย และกระตุ้นให้เกิดการไหลเข้าของเงินลงทุนต่างชาติในตลาดพันธบัตรไทยอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งตรงนี้ก็ช่วยพยุงค่าเงินบาทเอาไว้ได้ค่ะ หลังจากจบไตรมาสแรกนะคะ McKinsey ก็บอกว่าค่าเงินบาทเนี่ยแข็งค่าขึ้นประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเริ่มสร้างความกังวลต่อความสามารถในการแข่งขันของภาคส่งออกไทยค่ะ แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อภาคการท่องเที่ยวในระยะถัดไปด้วยค่ะ ทีนี้ปอมก็เลยลองรวบรวมข้อมูลมาว่า เอ๊ะ เงินบาทไทยเราเนี่ยมันมีข้อจำกัดหรือว่าความเสี่ยงอะไรหรือเปล่า กับการที่จะกลายมาเป็น Safe Haven สำหรับเงินบาทไทยนะคะ ไปดูตลาด Forex ก่อน ตลาด Forex มีขนาดที่เล็กทำให้เกิดการแกว่งตัวแรง เมื่อเงินทุนไหลเข้าออกรวดเร็วค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ไทยยังพึ่งพาการส่งออกเป็นหลัก ถ้าบาทแข็งค่าเกินไป ก็จะไปลดขีดความสามารถแข่งขันสินค้าไทยได้ค่ะ อีกทั้งยังมีนโยบายแทรกแซงของธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ ซึ่งตรงนี้นี่ก็อาจจะขัดกับเป้าหมายการเติบโต แล้วก็เพิ่มต้นทุนภาคครัวเรือนค่ะนอกจากนี้ยังมีประเด็นเรื่องของภาวะเศรษฐกิจโลกถดถอยในทั้งสหรัฐยุโรปหรือว่าจีน ถ้าเกิดเกิดขึ้นก็จะกระทบกับดุลบัญชีเดินสะพัดของไทยค่ะ นอกจากนี้ในประเด็นความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ค่ะ ก็อาจจะย้ายฐานการลงทุนแล้วก็สร้างแรงขายคืนรวดเร็วค่ะ ทางเลือกอื่นของนักลงทุนนะคะ เขาก็จะมีพันธบัตรอินเดีย เวียดนาม หรือว่าทองคำ ซึ่งสามอย่างนี้ค่ะ ก็ยังคงน่าดึงดูดเช่นเดียวกันค่ะอีกทั้งค่ะไทยยังมีเรื่องของความเชื่อมั่นภายใน หนี้ เอ็น พี แอล ที่เพิ่มขึ้น มีหนี้ครัวเรือนสูง หรือว่าความไม่แน่นอนทางการเมือง ก็กระทบภาพลักษณ์เงินบาทเหมือนกันค่ะ แล้วเงินบาทจะเป็น Safe Haven ได้หรือเปล่านะคะ ซึ่งจากตรงนี้ค่ะ คุณผู้ชมคิดว่าคุณสมบัติของค่าเงินบาทไทย ตรงตามคำนิยามของ Safe Haven หรือไม่คะ ทีนี้ถ้าเกิดจะต้องมาเป็น Safe Haven จริงๆ มาดูในระดับโลกก่อน คือตอนนี้ปอมไปตรวจสอบดูหาข้อมูลดูยังไม่มีสื่อใดๆ ไม่ว่าจะเป็น Bloomberg Reuters หรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ นะคะ ที่นิยามเงินบาทว่าเป็น Global Safe Haven ได้ค่ะ คือพูดง่ายๆว่ายังไม่มีใครนิยามเรื่องนี้อย่างเป็นทางการค่ะ ตลาด Forex ของเงินบาทก็ยังเป็นตลาดขนาดเล็กนะคะ แล้วก็สภาพคล่องต่ำเมื่อเทียบกับ ยู เอส ดี หรือว่า เจ พี วาย ค่ะความผันผวนจากการไหลเข้าออกของเงินทุนต่างชาติก็ยังสูง และไทยก็ยังต้องพึ่งพาการส่งออกเป็นหลักค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้การแข่งข้าของเงินบาทอาจจะกระทบเศรษฐกิจโดยรวมได้ค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดย่อยลงมาดูในระดับภูมิภาคเป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งก็ได้มีการระบุในบทวิเคราะห์ที่ปอมได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้นะคะ คือบทวิเคราะห์ของ Vector Hail อะค่ะ ระบุว่าเงินบาทมีคุณสมบัติของ Regional Safe Haven ก็คือเป็นเงินปลอดภัยสำหรับภูมิภาคค่ะ ประเทศไทยมีเสถียรภาพการคลังสูง เป็น net creditor ต่อเนื่อง และมีเงินทุนสำรองระหว่างประเทศมากค่ะ นักลงทุนในภูมิภาคก็เริ่มมองเงินบาทเนี่ยนะคะ เป็นทางเลือกที่ปลอดภัยเมื่อเทียบกับสกุลเงินอื่นๆ อย่างเช่น รูปีของอินเดีย หรือว่าริงกิตของมาเลเซียค่ะทั้งนั้นโดยสรุปค่ะ เงินบาทก็มีโอกาสที่จะแสดงบทบาทเป็นตัวเลือกหลบภัยในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยแรงหนุนจากเงินทุนต่างชาติ การฟื้นตัวจากการท่องเที่ยวแล้วก็ผลตอบแทนพันธบัตรที่โดดเด่น แต่ยังไงก็ตามค่ะ ข้อจำกัดด้านขนาดตลาด ความเสี่ยงจาก hot money นะคะ เงินที่เข้าออกอย่างรวดเร็ว แล้วก็ยังมีเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ค่ะ ตรงนี้ยังท้าทายสถานะความเป็น safe haven ของเงินบาทได้ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะนักลงทุนนะคะ ก็ควรจะต้องติดตามข้อมูลมหภาคอย่างใกล้ชิด พร้อมใช้กลยุทธ์บริหารความเสี่ยงอย่างเหมาะสม เพื่อที่จะรักษาเสถียรภาพ และก็โอกาสที่จะสร้างผลตอบแทนในระยะยาวค่ะ เอาเป็นว่าข้อมูลที่ปอมได้รวบรวมมานะคะ น่าจะชัดเจนได้เลยค่ะว่าเงินบาทนั้นจะสามารถเป็น Safe Haven ได้หรือเปล่าค่ะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะคะ ฝากความคิดเห็นไว้ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญถ้าเกิดคุณผู้ชมต้องการที่จะดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนะคะ แล้วก็สนับสนุนช่องไปด้วยค่ะ ปอมฝาก diipCBD ด้วยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นค่ะ ลอง add ไลน์เข้าไปที่ แอท ดี ไอ ไอ พี Good Sharing นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ฟรีค่ะ สำหรับวันนี้ปอมชริดาพรหมโยธีและ Good Sharing ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ